เอาโลด เอาโลด
นี่นะ น้ำเอื้อยนะ เอื้อยบ่จักสิเฮ็ด
เอาเลย เอาโลด สองไม้ 15 นี่ เอาไปโลด สามไม้ เอา ตอนนี้ของไผนี่
ไม่ได้พี่
ของข่อยเอาซอยแน่นี่ เออ เอาซอยแน่ก็ได้
เอานำกัน เอาไม้อัวกบ
เดี๋ยวขาบ่ใส่ เดี๋ยวขาใส่ก็ได้ เออ มาข่อยแน่นี่ เอาซอยคนละสองปีกนี่ก็ใส่ เอาซอยโลดคนละสองปีก
เฮ็ดจะได้นี่นะ
เอาโลด สามไม้ 20 สองอัน ของข่อย เอาซอยข่อยนิดเดียวสองอันนี่ เร็วขานี่ซอยแน่นี่ เร็วขามานี่
สามไม้ ใส่หัวกบค่ะ สี่ไม้ 20 บ่ได้ ไม้ละ 10 สามไม้ 30 ได้บ่
ตัวนี้ นี่
ตัวใดแม่ ตัวใด
แม่ซอย
อันนี้มันคนของคนเดียวกันบ่
แม่นี่ซอยแน่ นี่ เก้านี่ เอาซอยขอนิดเดียวเนาะ ซอยแน่จังไหนแม่เอ้ย เอาซอยขอแน่จังไหน
อันนี้ของไผนี่นะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบเบิดคำสิเว้าบ่าวลาวเนาะ มื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปทางใดเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง ข้างหลังก็เป็นเถียงนาน้อยเฮาเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าลมแฮงขนาดพี่น้อง ลมขนาด ลมมันเรียบร้อยเนาะ มื้อนี้เฮาว่างเฮาก็บ่ได้ไปไสเนาะ ก็เลยแบบพาพี่น้องมาเบิ่งไอ้เขาเจ้าขายปิ้งไก่อยู่ที่บ้านหลัก 35 เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ สำหรับไอ้พี่น้องคนลาวแบบว่าก็อาจจะแบบชินตาไปแล้วพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็เจอตลอดเนาะ ในหมู่บ้านหลัก 3 นี่เป็นแบบว่าเขาเจ้าขายแบบว่า ศึกขายปิ้งไก่ก็ว่าได้พี่น้องเนาะ เฮาเห็นแต่แบบว่าเขาเจ้าแย่งกันซื้อของซื้อหยังแบบซี้นะ แบบว่าอันนี้คือแบบแย่งกันขายของเนาะ สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าพี่น้องคนไทยเนาะ ที่แบบว่ามาเที่ยวหรือว่าได้ผ่านในหมู่บ้านนี้ เพราะว่าเส้นทางนี้ก็สิลงไปพู้นแหละใต้พี่น้อง บางคนพี่น้องคนไทยมาเที่ยวอาจจะเคยได้ผ่านเนาะ เพราะว่าเฮาก็เคยเห็นคลิปอยู่ที่พี่น้องคนไทยแบบถ่ายลงเนาะ สำหรับพี่น้องคนไทยก็อาจจะแบบแปลกตาเนาะ เพราะว่าพี่น้องคนไทยอาจจะบ่เคยเห็นแบบว่าเขาเจ้าขายของแบบนี้เนาะ แต่สำหรับคนลาวเฮาก็ชินตาไปแล้วพี่น้อง เพราะว่าไอ้หมู่บ้านนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านพี่น้องที่แบบว่าบ้านเขาเจ้ามันติดกับถนนใหญ่เนาะ เขาเจ้าขายของขายหยังหลายในหมู่บ้านเขาเจ้า แล้วเส้นทางเส้นนี้ก็ขึ้นไปพู้นแหละ สะหวันนะเขตเนาะ สำหรับคนที่ไปประเทศไทยเฮาก็จะสิได้แบบผ่านในหมู่บ้านนี้ ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็หลายหลายหมู่บ้านที่จะผ่านเส้นทางเส้นนี้เนาะ เพราะว่ารถโดยสารมาเขาเจ้าก็สิแบบว่าจอดซื้อของซื้อหยังพี่น้อง แล้วก็สมมุติว่าผู้ใดมาจากประเทศไทยเนาะ นั่งรถโดยสารมาก็สิได้จอดซื้อของซื้อหยัง บางคนก็อยากซื้อข้าวต้มขนมปิ้งไก่ ແບບວ່າໄປຝາກພີ່ນ້ອງ ຝາກພໍ່ ຝາກແມ່ ຝາກຍາດຕ່າງໆແຫຼະເນາະ. ກະເປັນທີ່ແບບວ່າຄົນລາວເຮົາຊິນຕາແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະ ແຕ່ວ່າກໍຕ້ອງລະວັງແດ່ເນາະ ບາງທີແມ່ຄ້າເຂົາເຈົ້າແຫຍ່ໄມ້ຂຶ້ນມາຕາມລົດໂດຍສານ ແບບເຮົາກໍເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງນັ້ນເຮົາຮູ້ສຶກວ່າເຮົາໄປປະເທດໄທແຫຼະເນາະ ໄປປະເທດໄທແຫຼະ ເຮົາກໍນັ່ງຢູ່ເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ລະວັງໂຕນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍງວກໄປຊີ້ ແບບໄມ້ປິວ ແບບເກືອບສຽບຕາເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໂທດເຂົາເຈົ້າດອກ ເຂົາເຈົ້າກໍອາດຈະບໍ່ເຫັນເນາະ ກໍເຮົາກໍຕ້ອງລະວັງ ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ລະວັງ ເຮົາແນມໄປກໍໄມ້ສິວໜ້າປິດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ມັນກໍຕ້ອງລະວັງ ເພາະວ່າແມ່ຄ້າມັນຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າ ຊຶ່ງແບບວ່າຕົກມາປີນີ້ເນາະ ບ້ານເຮົາກໍເສດຖະກິດກໍບໍ່ຄ່ອຍດີເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຈາກທີ່ເຮົາເຄີຍຫາແບບວ່າໜຶ່ງເທົ່າ ເທົ່າກັບແບບວ່າເຮົາຕ້ອງແບບດີ້ນລົນເປັນສອງເທົ່າພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າພາວະເງິນເຟີ້ ເຮົາກໍຕ້ອງເຂົ້າໃຈເນາະ ເພາະວ່າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມັນກໍປັບໂຕຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ. ແມ່ຄ້າຊາວຂາຍເຂົາເຈົ້າກໍຕ້ອງປັບໂຕ ແລ້ວກໍຕ້ອງດີ້ນລົນເນາະ ເພາະວ່າເງິນເປັນສິ່ງທີ່ສຳຄັນພີ່ນ້ອງ. ປັດຈຸບັນນີ້ເງິນຄືສຳຄັນທີ່ສຸດໃນໂລກເນາະ ກວ່າສິ່ງອື່ນພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບເງິນນະ ເງິນນີ້ຄືແບບມະຫາອຳນາດພີ່ນ້ອງ. ທຸກຊາດ ທຸກປະເທດພີ່ນ້ອງກໍຕ້ອງແບບວ່າດີ້ນລົນຫາເງິນພີ່ນ້ອງ. ແບບຊົນນະບົດບ້ານນອກຊີ້ນະ ເຮົາກໍຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະລຳບາກແດ່ພີ່ນ້ອງ ຫາເງິນຫາທອງກໍລຳບາກເນາະ. ແຕ່ສຳລັບຄົນລວຍ ຄົນໃນເມືອງ ເຂົາເຈົ້າກໍຄືເຂົາເຈົ້າລວຍແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າກໍອາດຈະແບບວ່າບໍ່ໄດ້ລຳບາກອີ່ຫຍັງ ເງິນທອງຫຼາຍເນາະ. ຄືເຮົາເຈົ້າຂ້ອຍກໍເງິນ ຄືແບບຊີ້ແຫຼະນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາແບບຊີ້ແຫຼະ ບ້ານນອກ ຈັກຊິຫາເງິນຢູ່ໃສເນາະ. ກໍພໍແຕ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງ ຍາມເຮັດໄຮ່ເຮັດນາກໍເຮັດໄຮ່ເຮັດນາກິນສ່ຳນັ້ນແຫຼະ. ມັນບໍ່ຮູ້ຈັກແນວຫາເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາຊິປູກມັນປູກຫຍັງ ມັນກະທີ່ເຮົາກໍບໍ່ມີແບບຊີ້ເດ້ ມັນກໍເລີຍແບບວ່າກາຍເປັນລຳບາກ. ຂໍ້ດີຂອງການຢູ່ບ້ານນອກເຮົາກໍແຄ່ແບບໄດ້ຢູ່ກັບຄອບຄົວພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາກໍມີລູກມີຫຍັງເນາະ. ອັນນັ້ນກໍທາງຫຼັງພີ່ນ້ອງ ເມຍກໍເອົາລູກຢູ່ເນາະ. ຂໍ້ດີຂອງຢູ່ບ້ານນອກກໍເປັນຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢາກຢູ່ກັບລູກກັບຫຍັງ ມັນກໍມີຄວາມອົບອຸ່ນ ແລ້ວກໍມັນກໍຢູ່ບ້ານນອກເຮົາເນາະ ເຮົາກໍຄຳຊິຫວັງລວຍຊິຫວັງຫຍັງກໍມັນກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນກໍພໍຢູ່ພໍກິນສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ເພາະວ່າປັດຈຸບັນນີ້ແບບຍິ່ງບ້ານເຮົາແບບຊີ້ ມັນກໍຫາເງິນຫາທອງກໍລຳບາກຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າຄືຢ່າງທີ່ເຮົາເວົ້າເນາະ ຈາກທີ່ເຮົາເຄີຍຫາແບບວ່າໜຶ່ງເທົ່າ ເຮົາກັບແບບວ່າສອງເທົ່າ ເພາະວ່າພາວະເງິນເຟີ້ເດ້ ເຮົາກໍຕ້ອງແບບ ເງິນມັນກໍຕ້ອງແບບວ່າອ່ອນຄ່າແຮງ. ແລ້ວກໍຕອນນີ້ກໍແບບວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາມັນກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ບ້ານເຮົາກໍສ່ຳບ້ານເຮົາຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄົນທີ່ຢາກລ່ຳຢາກລວຍກໍຢູ່ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນບໍ່ຮູ້ຊິຫາໃສເນາະ. ແນ່ນອນແຫຼະ ທຸກຄົນກໍບໍ່ມີໃຜບໍ່ຢາກລ່ຳຢາກລວຍເນາະ ທຸກຄົນກໍຢາກລ່ຳຢາກລວຍພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ເກີດວ່າມາຢູ່ບ້ານນອກ ມາຢູ່ຊົນນະບົດນີ້ ມັນລວຍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ກໍຕ້ອງໄປຕ່າງປະເທດ. ກໍສ່ວນຫຼາຍກໍຢ່າງທີ່ພີ່ນ້ອງຮູ້ຂ່າວເນາະ ປັດຈຸບັນນີ້ມັນກໍຄົນລາວຕາມຊົນນະບົດກໍໄປຫາເງິນທີ່ປະເທດໄທກໍຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະຫຼາຍເນາະ. ກໍຍ້ອນໄປຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບ້ານເຮົາເນາະ ເຂົ້າຂອງມັນແພງ ເຂົ້າຍາກໝາກແພງແບບຊີ້ເດ້ ທຸກຄົນກໍແບບຕ້ອງດີ້ນລົນໄດ້ເພື່ອຄອບຄົວ ເພື່ອຕົວເອງ ເພື່ອແບບອະນາຄົດ ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໃນຍຸກປັດຈຸບັນນີ້ໂລກມັນປ່ຽນໄປຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ແບບວ່າອີ່ຫຍັງມັນກະແພງ ອີ່ຫຍັງກະເງິນ ເງິນທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຮັດຫຍັງກະຕ້ອງໃຊ້ເງິນໃຊ້ຫຍັງເນາະ. ກໍຄືຢ່າງທີ່ຕົ້ນຄລິບທີ່ເຮົາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ສຳລັບແມ່ຄ້າຊາວຂາຍກະຕ້ອງດີ້ນລົນພີ່ນ້ອງ. ມັນເອີ້ນວ່າຈັ່ງໃດອະ ໃນໝູ່ບ້ານນະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເຮັດນາເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າຊິຫາເງິນຊື້ເຂົ້າຊື້ຫຍັງກິນເນາະ. ແຕ່ສຳລັບຄົນທີ່ລ່ຳລວຍກະຖືວ່າດີພີ່ນ້ອງ ແຕ່ສຳລັບຄົນທີ່ຍາກຈົນ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ປານກາງ ຄືເຮົານີ້ແບບວ່າຢູ່ບ້ານນອກເນາະ ກະຢ່າງໜ້ອຍເຮົາກະແບບວ່າກະຍັງດີຢູ່ ເຮົາແບບວ່າເຮົາກະເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ກະຍັງດີ ແບບວ່າເຮົາກະບໍ່ໄດ້ຫາເງິນຊື້ເຂົ້າຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າບາງຄົນກະບໍ່ໄດ້ເຮັດນາ ກະແລ້ວແຕ່ເນາະ ບາງຄົນກະບໍ່ມັກເຮັດໄຮ່ເຮັດນາເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າທຸກຄົນມັນກະຄວາມມັກຄວາມຫຍັງມັນກະຊິແຕກຕ່າງກັນພີ່ນ້ອງ. ບາງຄົນກະບໍ່ມັກເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ເຂົາເຈົ້າກະບໍ່ເຮັດເນາະ ກະຫາເງິນຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳກິນແບບຊີ້ນະ. ແຕ່ສຳລັບເຮົາ ເຮົາແບບຫາເງິນບໍ່ເກັ່ງພີ່ນ້ອງ ຄັນຊິເວົ້າກໍໄດ້ ຫາເງິນບໍ່ເກັ່ງ ຫາເງິນກໍຍາກພີ່ນ້ອງ ມັນຫາເງິນບໍ່ເກັ່ງ ແບບຢູ່ບ້ານນອກເຮົາມັນຫາເງິນຍາກຫັ້ນເດ. ແຕ່ສຳລັບຄົນທີ່ເຂົາເຈົ້າຫາເງິນເກັ່ງກໍບໍ່ຖືວ່າຍາກເນາະ ຄືເຮົາແບບວ່າຫາເງິນບໍ່ເກັ່ງ ເຮົາຄິດວ່າຍາກພີ່ນ້ອງ ນອກຈາກແບບ ຄືແບບວ່າໄປໄທຢ່າງດຽວເຖິງຈະຫາເງິນໄດ້ ສຳລັບຕົວເຮົາເດ້ ຄົນອື່ນບໍ່ກ່ຽວພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືວ່າແບບວ່າມຸມມອງເຈົ້າຂອງ ຫຼືວ່າໂຕເຈົ້າຂອງເນາະ ເປັນຄົນທີ່ຫາເງິນບໍ່ເກັ່ງ. ອັນນີ້ບ້ານຫຼັງນີ້ ຫຼືວ່າເປັນຖຽງນານ້ອຍຫຼັງນີ້ ກໍເຮົາກໍໄປຫາເງິນຢູ່ທີ່ປະເທດໄທເນາະ ມາສ້າງ. ຖ້າເກີດໃຫ້ເຮົາຫາໃນບ້ານເຮົານີ້ ມັນຫາບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປຫາໃສເນາະ ເຮົາມັນຫາເງິນບໍ່ເກັ່ງ ບໍ່ຄືຄົນອື່ນ ຄົນອື່ນເຂົາຫາເງິນເກັ່ງ ຫາໃສກໍຫາໄດ້. ຄົນເຮົາມັນກະບໍ່ຄືກັນພີ່ນ້ອງ. ນັ້ນແຫຼະ ຄລິບນີ້ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຝັ່ງໄທ ແລະ ຝັ່ງລາວ ທີ່ແບບເສຍສະຫຼະເວລາເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ. ຂອບຄຸນທີ່ແບບວ່າ ຂອບຄຸນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະກະວ່າເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈເນາະ. ເອົາໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ.